สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ kee savoy Channel นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่คลองโอ่งอ่างนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาดูคลองโอ่งอ่างในปี 2023 นะทุกคนว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะใครมาแถวนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมเดินดูคลองโอ่งอ่างได้นะทุกคน นี่นะฮะเมื่อก่อนแถวนี้ก่อนที่จะปรับปรุงนะฮะทุกคนก็คล้ายๆแบบไม่ได้สวยงามขนาดนี้นะเป็นแบบสลัมเลยอ่ะทุกคน ปัจจุบันคลองโอ่งอ่างเป็นคลองถมนะทุกคนจะเปิดช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงเย็นนะทุกคน4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะใครที่ชอบสตรีทฟู้ดก็สามารถมาเดินถ่ายรูปมาหาของกินบริเวณแถวนี้ได้นะครับผมนี่ก็เหมือนแบบเป็นประตูล็อกไว้เห็นไหม น่าจะ safety ความปลอดภัยนะเผื่อมีใครแบบ ลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บรรยากาศนะช่วง 11 โมงครึ่งนะทุกคนเส้นนี้จะทะลุไปถึงสำเพ็งเลยนะทุกคนใครที่จะมาเดินช่วงวันหยุดก็มาได้นะทุกคนสำเพ็งมาช็อปสินค้าราคาส่งอะไรเงี้ยของกินข้างทางอะไรเงี้ยนะฮะ สะพานหันนะครับตรงนี้เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของสำเพ็งนะครับผม ใครที่ไม่ได้มานานก็น่าจะ ว้าวนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะ ตอนนี้เราก็อยู่ นะฮะมีชาวต่างชาติโบกมือทักทายนะครับผมฮัลโหล นี่ฮะซ้ายมือก็จะเป็นสำเพ็งซ้ายขวาแหล่งสินค้าราคาส่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือออฟไลน์นะฮะสินค้าราคาถูกมีทุกอย่างนะฮะที่ทุกคนจะหาได้ ผนังสวยงามศิลปะนะใครที่จะมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย รอบข้างทั้งสองฝั่งนะทุกคนเป็นร้านอาหารริมคลองทั้งสองฝั่งเลยนะทุกคนใครที่จะมาแบบเลาะกินมาหาของกินอร่อยอร่อยมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย งดสูบบุหรี่ด้วยนะทุกคน ริมคลองเขาจะปลูกต้นไม้นะทุกคนถี่ยิบเลยนะ ของกินฝั่งนู้นเยอะมากอะนะฮะแล้วก็แบบนั่งชิวๆริมคลองอะไรเงี้ยตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดีมากกว่านี้นะผมว่า โหมีโซฟานอนแบบนี้ด้วยเหรอ ชิลเลย สวยนะครับทุกคนย่านนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่กั้นรถยนต์นะฮะรถยนต์อะไรไม่สามารถเข้าไปได้นะไม่สามารถขับไปได้นะอันนี้เราเดินมาถึงสะพาน อันนี้ก็เป็นย่านเก่าคลาสสิกนะทุกคนเห็นไหมฮะเต็มไปด้วยอาหารของกินต่างๆนะทุกคนเพียบเลยนะครับผมเนี่ยชุมชนคลองโอ่งอ่างนะครับผม เราจะพาดูย่านนี้นะโอ้โหสตรีทฟู้ดไก่ยงไก่ย่าง เนี่ยมานั่งกันทานกันได้เลยนะครับทุกคนมีร้านอาหารตามสั่งต่างๆครบนะฮะ เวลาเดินก็ย่านนี้ก็น่าจะเป็นชุมชนนะทุกคนพยายามดูรถด้วยนะฮะ เพราะว่ารถสามารถแบบเข้าไปจอดได้ทุกคนเห็นไหมฮะ คลาสสิกวินเทจนะฮะแถวนี้นะครับผมใครไม่ได้มานานก็สามารถ comment ได้นะครับผมว่ามีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับเนี่ยพยายามดูรถด้วยนะทุกคนมีรถเข้ามาจอดถึงด้านในเลยนะครับผม โอเคทุกคนเราก็เดิน มาถึงสุดถนนฝั่งนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นที่ดักขยะเพื่อที่จะทำให้คลองสดใสแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะทุกคนเห็นไหมฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับรีวิวบรรยากาศคลองโอ่งอ่างในปี 2023 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมแล้วติดตามคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ